หลายคนไม่เคยเห็นลูกสาวอ้อมพิยดาเป็นสาวแล้วล่ะค่ะ ดารานักแสดงมากความสามารถสำหรับสาวคนนี้อ้อมพิยดาจุฑารัตนกุลดารานักแสดงที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานแสนนานแล้วค่ะเรียกได้ว่าเธอเป็นดารานักแสดงคุณภาพอีกคนหนึ่งมีผลงานทางการแสดงมากมายหลายเรื่องค่ะแต่ละเรื่องนั้นล้วนแต่ดังๆทั้งนั้นเลยเชื่อว่าหลายคนนั้นก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นสำหรับครอบครัวของสาวอ้อมสักเท่าไหร่นะคะหรือบางคนอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำค่ะว่าสาวอ้อมพิยดาลูกสาวของผู้กำกับชื่อดังพี่สารอัครศิลนีผู้กำกับชื่อดังที่หลายคนน่าจะรู้จักกันอย่างดีละค่ะรู้หรือไม่ว่าเธอคนนี้นั้นมีลูกสาวแล้วล่ะค่ะล่าสุดนี้สาวอ้อมออกมาอัปเดตภาพคู่กับน้องนาวาที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มโตเป็นสาวแล้วแถมฉายแววความสวยเหมือนคุณแม่มาเป๊ะๆเลยถ่ายคู่กันในอย่างกับสำเนาถูกต้องเชียวละค่ะพร้อมแคปชั่นว่านาวาบอกเรามาเซลฟี่กันเถอะแม่โตแล้วแม่เรียกได้ว่าน่ารักจริงๆนะคะนาวาจะน่ารักขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ